พี่จะสอนวิธีอันนี้นะครับ วิธีถอน มีคนในกลุ่มเรียกร้องมา พี่เข้าแอปก่อน นี่ครับ กดถอนเลย กดถอนไป นี่ครับ ให้กดเลือกทั้งหมดของเงินนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทร ใส่ชื่อ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็เลือกธนาคารให้ถูกครับ ใส่เลขบัญชี นี่ครับ แค่นี้เอง แล้วเรากดถอน แล้วก็กดนี้ครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส นี่ครับ เอส เอส มาแล้ว เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งสามเก้านะอันนี้เป็นรหัสที่เราตั้ง ตั้งเองนะครับ ต้องตั้งเอง เดี๋ยวพี่ก็ถอนกันนี่ นี่ครับถอนแล้ว นี่ถอนแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่บอกวิธีการ อ่า นี่ตั้งรหัสผ่านเพื่อถอนเงินนะครับ รหัสหกตัวที่พี่ใส่อันท้ายสุดนะครับ คือนี่เราต้องมาตั้งนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ